ฉันโสดจนกระทั่งฉันแต่งงานจบ อย่ามานั่งขอสถานะ อย่ามานั่งรอสถานะ สถานะมันก็แค่สถานะ ของจริงแหวนอยู่บนนิ้ว จบ เมย์ไม่อินกับสถานะคนคุย เมย์ไม่อินกับสถานะแฟน เมย์ไม่อินกับสถานะเอ่อกิ๊กกับสถานะเมียน้อยกับสถานะอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ใช่การแต่งงาน Lady May ไม่อินทั้งนั้น สำหรับ Lady May โสดจนกระทั่งแต่งงาน เมย์ไม่มีคำว่าแฟน ดังนั้นเวลาที่เมย์จะคบกับใคร หรือคุยกับใคร เขาเป็นอิสระ Lady May เป็นอิสระ ดังนั้นไอ้แค่คนคุยอ่ะ คุณจะไปอินอะไรกับมันมากมาย ขนาดเป็นแฟนกัน มันยังไม่เห็นจะชัดเจนอะไรเลย บางคนเป็นแฟน เจ็ดแปด ปีกว่าจะแต่งงาน นั้นเมย์ไม่อินกับอะไรทั้งสิ้น ถ้าคุณรักฉันแต่งงาน ถ้าคุณไม่รักฉันก็เป็นโสดแบบนี้แหละ โสดจนกระทั่งฉันแต่งงาน จนกระทั่งมีผู้ชายคนไหนปาดหน้าหน้าเค้กมาก่อน เขาอยากจะมีชีวิตอยู่คู่กับฉัน เขาอยากมีฉันในชีวิต ฉันไปได้เลย ดังนั้นเมย์จะ save ตัวเองมากๆ เพราะเมย์ไม่อยากเสียเวลากับใครทั้งสิ้น เมย์เคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่คบกันไปนะ สามสี่ ปีแล้วไม่แต่งสักทีเสียเวลาเสียสุขภาพจิตมาก หรืออยู่ในสถานะคนคุยมา ห้าหก ปีไม่ไหว ฉันโสดจนกระทั่งฉันแต่งงาน ดังนั้น Lady May ไม่อินกับสถานะอะไรทั้งสิ้น แล้วเมย์ก็อยากจะสอนคุณด้วยว่า อย่าไปอินกับแค่คนคุย เพราะคนคุยก็มีสิทธิ์ในการเลือกที่จะคุยกับใครหลายๆคน ดังนั้นเมย์จะไม่ให้ใจใครได้เลย ถ้าเขายังไม่ได้อยากจะ married ดังนั้นสถานะของ Lady May คือโสดจนกระทั่ง Lady May แต่งงาน คุณจะเห็นสามีของ Lady May เท่านั้นในโซเชียล คุณจะไม่เห็นในสถานะอื่น และไม่เปิดตัวทั้งสิ้น เข้าใจไหมคะ ดังนั้นตัดประเด็นคำถามที่คุณมานั่งเว่นเวอร์เขาไม่ให้สถานะหนูค่ะ เขายังไม่ยังเป็นไม่อยากเป็นแฟนหนูค่ะ คุณจะไม่เสียเวลาเลย ช่างแม่ง ไม่อยากเป็นแฟนไม่อยากผูกมัด กูก็ไปต่อ กูโสดจนกระทั่งกูแต่งงานอะ Why not อิสระเสรี freedom จะทำอะไรก็ได้ไม่ผิด จริงไม่จริง พอเป็นแฟนปั๊บ นอกใจไปมีคนอื่น อ่ะ กูโดนตราบาปแล้ว แต่ถ้ากูโสดจนกระทั่งกูแต่งงานจบแล้ว ใครก็ทำอะไรฉันไม่ได้ เธอก็ผูกมัดฉันไม่ได้ เพราะฉันโสดจนกระทั่งฉันแต่งงาน เธอจะเป็นคนคุยเป็นสถานะอะไรของเธอที่เธอจะมอบให้ฉันช่างแม่ง ฉันโสดจนกระทั่งฉันแต่งงานจบ อย่ามานั่งขอสถานะ อย่ามานั่งรอสถานะ สถานะมันก็แค่สถานะ ของจริงแหวนอยู่บนนิ้ว จบ เข้าใจป่ะ ของจริงแหวนอยู่บนนิ้ว จบ ถ้าไม่มีแหวนมันอยู่บนนิ้วไม่มีขันหมาก ไม่มีงานแต่ง ไม่มีสินสอด จบ เป็นแค่คนรู้จัก เป็นแค่พี่ เป็นแค่เพื่อน จบ เชิดเชิด เข้าใจป่ะ ควรจะเป็นแบบนี้ คุณคิดดูนะ คนคุยกว่าจะเลื่อนเป็นคนคุย กว่าจะเลื่อนเป็นแฟน เป็นแฟนรออีกกว่าจะได้แต่ง คุณคิดว่ากี่ปีอะ เผลอๆสิบปี